จากวันนั้น ก็นานมันนานแสนนานที่เราได้แยกทาง เรื่องราวของเรามันควรจบลงอย่างสวยงาม เมื่อเราต่างเดินทางไปพบ คนที่แสนดี แต่แม้ จะนานยังดูเหมือนมีบางอย่างที่ฝัง ในใจ ร่องรอยความรักที่เธอได้ทิ้งมันเอาไว้ ไม่เคยจางจากใจ สักที เจ็บแทนเขาทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งที่ยังคงคิดถึงเธอ อ้อมกอดเขาจะนานเท่าไร ยังอดนึกถึงเธอไม่ได้ผิดกับเขากี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้งที่ยังซ่อนเธอไว้ แม้จะลืมเท่าไร ยังแอบนัดพบเจอกับเธอ บางคืนในฝัน แอบอิงซบบนเงาของเธอในอ้อมกอดเขา แม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเจอ ก็ไม่เคยเลือนลบเธอไปจากความทรงจำ แอบเอาเธอนั้นฝังไว้ในใจ นะใจ ใหญ่จึงไม่เคยฟังใจเรานะใจ จน เจ็บช้ำคนที่ควรจะลืมแต่ทำไมหัวใจยังจำกลับไปคิดถึงเธอซ้ำๆได้เราร้องให้เธอกลับมาเข้าใจดีที่ต้องเลิกราไม่ ไม่โทษชะตาเดินมาไกลจากวันที่ลาแค่เพียงเสี้ยวนาทีของในบางราตรีได้ยินเสียงของเธอในยามนิทรา ยังแอบนัดพบเจอ กับเธอ บางคืนในฝันแอบอิงซบบนเงาของเธอ ในอ้อมกอดเขา แม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเจอก็ไม่เคยเลือนลบเธอไปจากความทรงจำ ยังแอบนัดพบเจอกับเธอ บางคืนในฝัน แอบอิงซบบนเงาของเธอ ในอ้อมกอดเขา แม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเจอก็ไม่เคยเลือนลบเธอไปจากความทรงจำ เธอนั้นฝังไว้ในใจ ยังแอบนัดพบเจอกับเธอ บางคืนในฝันแอบอิงซบบนเงาของเธอ ในอ้อมกอดเขา แม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเจอก็ไม่เคยเลือนลบเธอไปจากความทรงจำ สบตาเขาบางทียังเพลอคิดว่าเธอมองฉัน ได้ยินเสียงรักของเธอ ในใจซ้ำๆรู้ดีเราคงไม่มีวันพบเจอแต่ไม่เคยเลือนลบเธอไปจากความทรงจำ แอบเอาเธอนั้นฝังไว้ในใจเราทั้งใจ ทั้งใจ สวัสดีครับสลักจิตนะครับ สำหรับเพลงนี้นะครับก็เล่นอยู่ในกลุ่มของคอร์ดง่ายๆเท่านั้นเองนะครับ เสียงที่ร้องก็จะสูงนิดนึงนะครับร้องยากนิดนึงนะครับสำหรับเพลงนี้ถ้าอยากให้เสียงตรงตามคีย์ก็ดับสายลงครึ่งเสียงนะครับ เราจะเล่นอยู่ในคีย์ของคอร์ด B นะครับวันนี้เราจะเล่นคอร์ด C อ่าเป็นคอร์ดคีย์ปกตินะครับ อ่า จะไม่ตรงตามเพลงนะครับผม เพลงจะต่ำกว่านิดนึงฮะคีย์หนึ่งนะครับอันนี้ก็จะมาเล่นอยู่ในกลุ่มของคอร์ดง่ายๆแล้วกันนะครับก็ เพลงนี้ก็เน้นจังหวะการตีคอร์ดเช่นเดิมครับใช้แค่สองจังหวะเช่นเดิมนะครับ จังหวะแรกครับเป็นจังหวะการตีคอร์ด ตีคอร์ดแบบนี้เลยนะครับ ลง ลง ลงขึ้นนะครับ ใช้ตัวหนังสือสีแดงนะครับ ลง ลง ลงขึ้นนะครับ ถ้าฝึกนับตีคอร์ดต่อเนื่องกันให้ฝึกตีคอร์ดแบบนี้นะครับ ลง ลง ลงขึ้นลง ลง ลงขึ้นลง ลง ลงขึ้นลงนะครับ อีกจังหวะหนึ่งครับเป็นจังหวะการตีคอร์ดเต็มห้องครับ อธิบายเต็มห้องก็จะใช้ตัวหนังสือสีน้ำเงินนะครับ ตีคอร์ดแบบนี้นะครับ ลง ลง ขึ้น ขึ้นลง ลง ลงขึ้นนะครับ อตอนตีลงขึ้นก็เตรียมเปลี่ยนคอร์ดเป็นคอร์ดใหม่นะครับ ลง ลง ขึ้น ขึ้นลง ลง ลงขึ้นนะครับ ถ้าเราตีคอร์ดต่อเนื่องกันมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ลง ลง ขึ้น ขึ้นลง ลง ลง ขึ้นลง ลง ขึ้น ขึ้นลง ลง ลง ขึ้นลง นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ใช้แค่สองจังหวะง่ายๆนะครับ ส่วนคอร์ด B flat นะครับ B flat ก็จะแบบง่ายๆแบบนี้ จะแบบไม่ต้องทาบนะครับ นิ้วชี้กดลงที่เส้นหนึ่งช่องแรกครับ นิ้วกลางกดลงที่เส้นเส้นที่สี่ช่องสามนิ้ว นิ้วนางลงที่เส้นที่สามช่องสามนิ้วก้อยลงที่เส้นที่สองช่องสามครับ อ่าประมาณนี้นะครับสำหรับคอร์ด B flat นะครับ อ่าและพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ